เอาผัวไปเทิร์นเอาผัวไปเทิร์นเอาผัวไปเทิร์นสิเอาผัวไปเทิ
ไปเถิน
ร์นต้องห่อลิ้นนิดนึงเพราะอยากจะ go inter จะไปที่ยุโรป
เออ อย่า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 
เออคุณผู้ชมขาดิเพลงฮิตของพี่ลำยองหนองหินห่าวเขาบอกเลยว่านี่จะเป็นการไปทัวร์คอนเสิร์ตในยุโรปครั้งแรกในชีวิตของพี่เลยนะคะคุณน้อง
เฮ้ยจริงเหรอ
จะเดินทางไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมไปจนถึง สิบสอง พฤศจิกายนคุณผู้ชมที่เยอรมนีแล้วก็เดนมาร์กแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ต่อนอร์เวย์เลิศปะล่า
ว้าว เฮ้ยหลายประเทศนะ
พี่ลำยองเนี่ยบอกว่าตื่นเต้นมากแต่ว่าตอนนี้อย่างเดียวที่เตรียมคือฟิตร่างกายเพื่อไป
อ่ะ
dance ปะทะกับแฟนเพลงอินเตอร์ให้เต็มที่ที่สำคัญค่ะเตรียมเพลงไปม่วนจอยกันแบบเอาให้สนุกกันแบบลืมพื้นเอ่อเขาเรียกอะไรลืมเลขที่บ้านกันไปเลยเออแล้วก็จะแบบเอาแบบเพลงฮิตเพลงไทยนี่นะเอาไปร้องให้สนุกนะเอาผัวไปเทิร์นเนี่ยหลายคนบอกอยากรอฟัง
เออ อ่าขนไปให้หมด เออ อ่า
ยินดีเลยขอมาจัดให้จะร้องให้หลายๆรอบก็ได้
อุ้
เนื่องจากว่าเป็นเป็นเพลงที่แฟนๆเนี่ยรอคอยกันมาเยอะแล้วก็ร้องขอกัน่มาว่าคุณพี่ถ้าคุณพี่มายุโรปคุณพี่ต้องร้องเพลงนี้นะ
ย ใช เออ
เอาผัวไปเทิร์นนะเอาผัวไปเทิร์นเอ๊ะเอาผัวไปเทิร์นสิเอาผัวไปเทิ
เฮ้ เออ เออ
ร์น
ตื่นเต้นหนักมาก เพราะว่าเขาไม่ให้คุณสามีไปด้วย <laughs> ภาษาภาษาอะไรคือตื่นเต้นทุกอย่าง เตรียมความสุขค่ะ เพราะว่าอ่า มีมีลำซิ่ง ลำซิ่งลำยองหนองหินห่าวเป็นลำซิ่งโคโยตี้ไป ซาวลำซิ่งจัดเต็มเอียดเลยค่ะ ทั้งเอาผัวไปเทิร์นป๋าผัวบ่ได้ป๋าผัวอ่าเอาผัวไปเผา ผัวค่อยเด้อภาษาสัมผัวค่ะ เต็มพี่เอียดเลยค่ะเกี่ยวกับผัวนะคะ เอาไปฝากให้พี่น้องแฟนเพลงชาวต่างชาตินะคะ พี่น้องชาวยุโรปได้สนุกสนานแล้วก็ม่วนจวดๆกันเต็มที่เลยค่ะ เอาผัวไปเทิร์นเอาผัวไปเทิร์นเอาผัวไปเทิร์นสิเอาผัวไปเทิร์น
เจอกันเลยค่ะแม่ค่ะที่ยุโรปนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะ
นี่